ค่ะดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ รอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่ทำผ้าโปรนะคะ ค่ะผืนนี้ค่ะมีรอยขูดรอยเขียนนิดหน่อยนะคะอยู่ข้างบนค่ะเป็นผ้าโฮลค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ท่านจะไปตัดกระโปรงหรือแปรรูปเป็นอย่างอื่นอย่างใดก็สวยนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมีรอยขวดรอยขีดนิดๆหน่อยๆนะคะราคาห้าร้อยบาทนี่ค่ะเอาไปตัดไปแปรรูปค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะสวยงามมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสรงก็ห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะห้าร้อยบาทค่ะผ้าห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสรงค่ะไม่มีตำหนิค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะผ้ามือสองค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะนี่หางกระรอกค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะหกร้อยไม่ขายขายห้าร้อยบาทค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเนื้อผ้าหนามากเลยค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะผ้ามือสองนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะหนามากเลยค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะเอาไป ค่ะเอาไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะ หนาค่ะบ้านเราเรียกว่าหนาบักยางแห้งค่ะหนาแห้งๆค่ะ ค่ะนี่ก็ไม่มีตำหนินะคะห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนิค่ะของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะสวยค่ะห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้สวยนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนิไม่มีรอยขูดเขียนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะผ้าสภาพดีสภาพใหม่ค่ะ หาไปให้คุณตาคุณทวดใส่นะคะคุณตาคุณปู่ใส่นะคะค่ะห้าร้อยบาทค่ะผ้าสโลงหนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณแม่รอบเทค่ะรอบโยนพิเศษเลยนะคะรอบโปรพิเศษนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะโปรพิเศษค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะโปรพิเศษค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะโปรพิเศษค่ะห้าร้อยบาทนะคะค่ะนี่ห้าร้อยบาทค่ะโปรพิเศษแล้วค่ะ ค่ะสวยค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันนะคะ ค่ะเป็นผ้าสโรงค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะสวยมากค่ะเนื้อผ้ามีน้ำหนักมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมีน้ำหนักค่ะผืนใหญ่ค่ะ ค่ะมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นรอบโปรพิเศษรอบเทค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะแม่บวรลักษณ์ผืนผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะเป็นรอบโปรพิเศษค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะหางกระรอกรีซีมค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะสี่ร้อยบาทค่ะท่านจะเอาไปตัดเสื้อค่ะ ตัดเสื้อไปต่อกันเป็นทำชุดแสกชุดเดทก็ได้นะคะ ค่ะนี่ก็สี่ร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็ อยู่ที่ราคา สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ นิ่มมากค่ะ ตัดเป็น ค่ะ ไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็ สี่ร้อยบาทนะคะ รหัสหนึ่งนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ รอบ รอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่ได้นะคะ มือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ อ่า นี้ก็ สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ อ่า ผืนนี้ก็ สี่ร้อยบาทค่ะ มือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ก็ สี่ร้อยบาทค่ะ ท่านจะไปตัดไปแปรรูปก็ได้ค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็ สี่ร้อยบาทค่ะ เอวยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าค่ะ เอาให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนค่ะ นี่ก็ สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ เอา สี่ร้อยไม่ขาย ขาย สามร้อยบาทไปเลยค่ะ คุณแม่ขายต่ำกว่าทุนนะคะ สามร้อยบาทไปเลยค่ะ เอาเหลือผืนเดียวค่ะ สามร้อยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ เป็นวันศุกร์นะคะ ค่อยใส่ผ้าไทยนะคะ ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่โปรโยนออกไปเลยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ เป็นตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ ค่ะ เอวยี่สิบแปดค่ะ เอวยี่สิบแปดค่ะ ให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนนะคะ คุณยายคุณแม่ค่ะ ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ เอาเทไปเลยค่ะ คุณแม่เทงานแล้วค่ะ ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ